เมื่อคราใดที่พวกเราไปกราบพระพุทธรูป เราจะเจอปริศนาธรรมจากพระพุทธรูป ทำไมพระพุทธรูปจึงมีลักษณะแบบนั้นแบบนี้ เราลองมาคุยกันดูนะครับ ก็คงจะไม่ค่อยมีใครเคยเห็นพระพุทธรูป แต่คงจะมีน้อยคนที่รู้ว่าลักษณะของพระพุทธรูปที่เราเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ในภาษาคนนั้นก็แฝงข้อคิดอันประเสริฐสุดในชีวิต หรือปริศนาธรรม ในภาษาธรรม ปรัชญาธรรม หรือพระพุทธคุณเอาไว้ครบถ้วน ก็คือพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ แบบนี้นะครับ หนึ่ง พระพุทธรูปมักจะมีพระเศียรแหลมนะครับ มีคำถามว่าทำไมพระพุทธรูปจึงมีพระเศียรแหลม ก็ในเมื่อพระพุทธเจ้าของเราก็เป็นมนุษย์ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเขาสร้างพระพุทธรูปเพื่อให้คิดเป็นปริศนาธรรมภาษาธรรม พระเศียรแหลมนั้นหมายถึงพระปัญญาคุณ ก็คือการมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมในการดำเนินชีวิต สอนให้เราใช้ชีวิตและรู้จักแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยสติปัญญาไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน แล้วความผิดพลาดจะเกิดขึ้นน้อย หรือแม้มันเกิดขึ้นเราก็จะเรียนรู้จากมันได้อย่างรวดเร็ว ปัญญาคือที่สุดแห่งธรรม และเป็นองค์หนึ่งของไตรสิกขา ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา หากมีปัญญาชีวิตจะไม่มีปัญหา เพราะสิ่งที่ผ่านเข้ามาก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปใช้พัฒนาจิตได้เสมอ เป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา ข้อที่สอง ลักษณะของพระพุทธรูปก็คือพระกรรณยาน หรือหูยานตามภาษาคนนี่แหละนะครับ ในขณะที่ในภาษาธรรมก็คือเป็นปริศนาธรรมให้เราเป็นคนหูหนัก ก็คือมีความหนักแน่นมั่นคงไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่มันคิดพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาอันแยบคาย แล้วจึงเชื่อในหลักฐานและข้อพิสูจน์ที่ตัวเองได้นำไปทดสอบแล้ว เราต้องเชื่อมั่นในหลักเหตุและผลก็คือ cause and effect เชื่อว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เชื่อว่าสุดท้าย คนเดียวที่จะสามารถทำให้เราสุขหรือทุกข์ดีหรือเลวได้ก็คือตัวเราเอง และชีวิตเราจะเสื่อมทรามหรือเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจภายนอกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ขึ้นอยู่กับความคิดคำพูดและการกระทำของเราเองทั้งนั้น ในการใช้ชีวิตให้มีความสุขเยือกเย็นมีสติและมีเหตุผลเข้าไว้ อย่าปล่อยใจไปยึดตามสิ่งที่ได้ยินและเชื่อตามคนอื่น หรือตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นจนเกินไป ลองพิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยตัวเองเสียก่อน ก็จะเชื่อตามหลักกาลามสูตร เพื่อฝึกฝนการเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ดุจดังองค์พระพุทธ อีกในหนึ่งก็หมายถึงการสำรวมอินทรีย์หกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่น ลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แต่ให้ใช้สติปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ลักษณะที่สามของพระพุทธรูปก็คือ พระเนตรมองต่ำ พระพุทธรูปที่สร้างโดยทั่วไปก็จะมีพระเนตรมองลงที่พระวรกายของพระองค์ ไม่ได้มองดูหน้าต่าง หรือมองดูประตูพระอุโบสถว่าจะมีใครเข้ามาไหว้บ้าง หรือนี่เป็นปริศนาธรรม ในภาษาธรรมก็คือสอนให้คนเรามองตนเองและพิจารณาตนเองเสมอ ตักเตือนแก้ไขตนเองก่อนจะไปคอยจับผิดผู้อื่น ตามปกติคนเราก็มักจะมองเห็นแต่ความผิดพลาดของบุคคลอื่น โดยละเลยมองข้อบกพร่องของตนเอง ก็มัวแต่เอาเวลาไปนินทาว่าร้ายและจ้องแต่จะคอยวิจารณ์หรือเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างอย่างเดียว ทำให้สูญเสียโอกาสในการปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ใครเล่าจะตักเตือนตัวเราได้ดีกว่าตัวเราเอง จึงมีพุทธพจน์ตรัสให้เตือนตนเองว่า อัตนาโจทยัตตานัง ซึ่งแปลเป็นกลอนได้ว่า จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน อย่าแช่เชือน เร่งเตือนตนให้พ้นภัย นอกจากนั้นพระเนตรที่มองต่ำก็คือการสอนให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เหม่อมองฟ้าจนฝันเฟื่องถึงเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือมัวหลงล่องลอยอยู่ในอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว และไม่มีวันหวนกลับมา ตาที่มองลงต่ำจะช่วยย้ำเตือนใจเราว่า กลับก่อนเถิด กลับมาอยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูก เพราะนั่นคือดินแดนแห่งสวรรค์ที่แท้จริง เพราะสุขทุกข์อยู่ที่ใจตนเอง ลักษณะที่สี่ของพระพุทธรูป พระพักตร์อันสงบนิ่ง ไม่ว่าใครจะด่าว่าพระพุทธรูปอย่างไรท่านก็ยังสงบนิ่ง ไม่ว่าจะน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวหรือใครจะเตะต่อยทุบตีนินทาหรือทำร้ายพระพุทธรูปมากแค่ไหน ท่านก็นิ่งสงบรับแรงกระแทกกระทบต่างๆเหล่านั้นอย่างมั่นคง เบิกบาน และไม่หวั่นไหวไปกับปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ ให้ความรู้สึกเย็นสบายต่อผู้พบเห็นอยู่เสมอ อันนี้ก็คือภาษาคน ในภาษาธรรมก็คือในชีวิตของเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องยอมคนอยู่เสมอ แต่ถ้าเราสามารถฝึกรับแรงกระแทกทุกรูปแบบด้วยความนิ่งสงบได้ เราก็จะสามารถตอบโต้อย่างสร้างสรรค์และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เพราะคนบ้าจะโต้จะโต้ตอบแบบหน้ามืด และคนโง่ก็จะโต้ตอบ ตอนที่ตัวเองกำลังโกรธ ส่งผลให้ตัวเองและคนอื่นตกตายไปตามกัน หากคนเรารู้จักนิ่งสงบรับแรงกระแทกต่างๆในชีวิตได้เหมือนพระพุทธรูป โดยใช้ขันติโสรจะ ความอดทนอดกลั้น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และใช้การยับยั้งชั่งใจ ขั้นตอนต่อไปของการตอบโต้จะเกิดจากสติเกิดจากปัญญา และเกิดจากพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาจากใจที่สงบนิ่ง ซึ่งจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สร้างบาดแผลให้กับคนอื่นหรือตัวเอง ลักษณะที่ห้าของพระพุทธรูปคือรอยยิ้มของผู้ที่เข้าใจโลก อันต่อมาก็คือปริศนาจากพระโอษฐ์ที่แย้มยิ้มอยู่เสมอ ในภาษาคน ในภาษาธรรมหมายถึงพระมหากรุณาคุณ คือการทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสัตว์โลกไม่มีประมาณ เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่รักสรรพสิ่งรักโลกและเข้าใจความจริงของโลก ความจริงที่ว่าทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ความจริงที่ว่าไม่มีอะไรแน่นอน ความจริงที่ว่าไม่มีอะไรคงทนถาวร และความจริงที่ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กันเสมอ เหมือนทั้งสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน ฉะนั้น ผู้ที่จะเข้าใจ ผู้ที่เข้าใจความจริงจะสามารถสงบนิ่งอยู่ได้ในธรรมชาติของสรรพสิ่ง ไม่วิ่งตามกระแสโลกจนเหนื่อยเกินไป และสามารถใช้ชีวิตอย่างเบิกบานได้ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ เพราะเข้าถึงสัจธรรม และมีธรรมเป็นที่พักพิง นอกจากนั้นรอยยิ้มของพระพุทธรูปก็คือรอยยิ้มของผู้ที่ถ่อมตัว แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจความยิ่งใหญ่และคุณค่าของความเป็นมนุษย์ รู้ว่าแม้ตัวเองจะเป็นเพียงเศษผงธุลีหนึ่งในจักรวาล แต่ก็เป็นเศษผงธุลีที่สามารถเข้าใจความจริงของจักรวาลได้ จึงทั้งเป็นสิ่งที่พิเศษและไม่พิเศษในเวลาเดียวกัน ลักษณะที่หกของพระพุทธรูปก็คือทรงประทับอยู่บนดอกบัว เราจะเห็นทุกอิริยาบถของพระพุทธรูปจะประทับอยู่บนดอกบัวในภาษาคนนะครับ ซึ่งดอกบัวนั้นมีแหล่งกำเนิดจากโคลนตม ซึ่งอยู่ในที่ต่ำและถือเป็นสิ่งสกปรก แต่เมื่อดอกบัวนั้นชำแรกตัวขึ้นมาจากดินโคลนแล้ว ดินโคลนอันสกปรกก็หาได้ติดอยู่ที่ดอกบัวไม่ กลับกลายเป็นดอกไม้ที่งดงามและทรงคุณค่า ผู้คนนิยมเก็บมาบูชาพระและสิ่งที่ตนเคารพนับถือ แต่เมื่อปล่อยทิ้งไว้จนแห้งเหี่ยวแล้ว สายมูนักนิยมพระเครื่องบางคนก็ยังเอาไปป่น บดอัดในแม่พิมพ์ขึ้นเป็นรูปพระบูชาเสียอีก เฉกเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีกำเนิดจากโยนีของพระมารดา และเคยใช้ชีวิตอยู่ในโลกียวิสัยเหมือนคนทั่วไป แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ที่ทรงเบื่อหน่ายในโลกียวิสัยก็ทรงสละ ทิ้งทุกอย่างและออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ และทรงบรรลุถึงทางพ้นทุกข์ ความดับแห่งกิเลสวะทั้งปวง ตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด และทรงดำรงพระชนชีพอยู่อย่างบริสุทธิ์ หรือพระบริสุทธิคุณ พระวิสุทธิคุณ อันเปรียบ ประดุจดอกบัวที่เกิดจากโคลนตม แต่ไม่แปดเปื้อนด้วยโคลนตมฉะนั้น นี่คือภาษาธรรม คติพจน์ คติชาวพุทธมีโลกทัศน์ว่าในจิตใจของเราทุกคน มีความเป็นพุทธะ ซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซ่อนอยู่ โดยไม่มีข้อยกเว้นหลายคนอาจไม่ทราบว่าแท้จริงคำว่าพระพุทธเจ้า หรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ชื่อแต่เป็นคำนำหน้าชื่อ ในอดีตก็เคยมีพระพุทธเจ้ามาแล้วหลายพระองค์จนนับไม่ถ้วนดุจจำนวนเม็ดทรายในมหาสมุทร สำหรับพระพุทธเจ้าปัจจุบันที่เรารู้จักกันดีมีพระนามว่าโคตมะ ซึ่งแปลว่าผู้ขับไล่ความมืดหรืออวิชชาด้วยแสงสว่างแห่งปัญญานั่นเอง ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่า ไม่ว่าใครก็สามารถฝึกฝนพัฒนาตนเองไปถึงจุดของความเป็นพุทธะได้ทั้งนั้น หากคนคนนั้นหมั่นใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญาอยู่เสมอ ฉะนั้นเมื่อใดที่เราก้มลงกราบพระพุทธรูป นอกจากจะระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็อย่าลืมระลึกถึงปรัชญาธรรมที่แฝงไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเอก Inspire by ดอกเตอร์ถนอม นำบทความดีๆ นำเรื่องราวที่เป็นคติสอนใจ นำสิ่งต่างๆที่เป็นแรงบันดาลใจ มาฝากทุกท่าน ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ